นะคราวนี้มาฝั่งผู้ชายบ้าง ผู้ชายท่าทางแปลกๆหนีน้ำมาจากนครสวรรค์หรือเปล่า นะ คุณสมคิด ลวางกูรเชื่อแน่ว่าพวกเราอยู่ที่นี่หลายคนจะรู้จักคุณสมคิดดีคุณสมคิดเป็นอีกคนหนึ่งที่ พระอาจารย์มีหน้าที่พิเศษให้เขาและจริงๆแล้ววิทยากรแต่ละท่านเนี่ยจะได้รับโจทย์แตกต่างกันและแต่ละแต่ละท่านเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการที่พระอาจารย์จะบอกว่า ไปทำอย่างนี้เพื่ออย่างนี้นะคุณสมคิดเป็นอีกคนหนึ่งที่พระอาจารย์พยายามที่จะ ให้ให้พวกเราได้รู้ว่าจริงๆแล้ว การที่พวกเราเข้าสู่ธรรมะเนี่ยไม่จำเป็นที่พวกเราจะต้องละทุกอย่างทางโลกเลยคุณสามารถมีอะไรก็ได้เป้าหมายคุณจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนก็ไม่เป็นไรแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือใจ ถ้าเมื่อไหร่แล้วใจที่เราต้องการใจที่เราปรารถนาหรือจุดหมายต่างๆที่เราได้ตั้งเอาไว้ มันไม่ได้ทำให้ใจเราเป็นทุกข์อ่ะ มันเป็นเป็นสิ่งที่เราตั้งแล้วเราก็ค่อยๆดำเนินการไปเมื่อนั้นคุณจะมีอะไรมากมายนะก็ได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเดี๋ยวเราคุยกับคุณสมคิดตรงนี้ดูสัก
นมัสการหลวงพี่แล้วก็สวัสดีดาราป้าป้าลุงลุง คัดมาแต่ละคนนี่ตั้งแต่ผมยังเด็กๆอยู่ เอ่อเรียนนิดนึงนะฮะบุคลิกผมไม่เหมาะที่จะพูดต่อหน้าพระนะครับ นะเห็นบุคลิกก็ไม่ค่อยจะเหมาะ เอ่ออย่างนี้ครับผมอยู่วัดมาตั้งแต่สองขวบนะฮะผมออกจากวัดตอนอายุสิบเจ็ดสรุปแล้วผมอยู่วัดมาสิบห้าปี นะฮะอยู่วัดมาสิบห้าปี ไอ้ที่อยู่นี่คือไม่มีจะกินนะครับต้องไปอาศัยวัดอยู่นะครับออกจากวัดมาตอนอายุสิบเจ็ดก็เข้ามากรุงเทพก็มาเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะ ของกรุงเทพเนี่ยนะวันหนึ่งก็ไปเจอทิตินาถณพัทลุง นะทิตินาถณพัทลุงตอนนั้นยังสักยี่สิบปีที่แล้วนะฮะยังเป็นสาวๆเพิ่งกลับมาจากอังกฤษใหม่ๆนะนักศึกษาเพิ่งจบปริญญาโทมาจากอังกฤษผมก็เข้าไปคุยด้วยนะ เขาก็บอกทิตินาถกำลังปฏิบัติธรรมอยู่นะในฐานะที่เป็นเด็กวัดอยู่วัดมาสิบห้าปีก็ไปคุยธรรมะกับทิตินาถคุยได้สามคำทิตินาถหันมามองหน้าเขาบอกฉันไม่คุยกับเธอนะฮะฉันไม่คุยกับเธอถามเฮ้ยทำไมอยู่วัดมาสิบห้าปีพูดธรรมะได้พูดธรรมะรู้เรื่องก็พยายามจะคุยกับทิตินาถทิตินาถก็ไม่คุยด้วยทิตินาถบอกถ้าเธอจะคุยกับฉันนะเธอไปปฏิบัติธรรมก่อนนะไปปฏิบัติธรรมก่อนแล้วกลับมาค่อยมาคุยกันผมก็มีความรู้สึกว่าทำไมต้องปฏิบัติธรรมวะ ปฏิบัติธรรมเพื่ออะไรมึงปฏิบัติธรรมมาไม่ถึงปีมาสอนกูอยู่วัดมาสิบห้าปีกูกูอยู่วัดมาสิบห้าปีรู้เยอะกับมึงเยอะนะลองมาคุยกันว่าเออต้องการอะไรยังไงก็พยายามจะคุยกับทิตินาถนะทิตินาถก็ไม่คุยด้วยก็วันหนึ่งก็อ้าวไม่คุยก็ไม่คุยไม่เป็นไรสาวๆมีเยอะแยะไปกูคุยกับใครก็ได้นะก็ออกไปคุยกับคนอื่นปรากฏว่าถึงช่วงหนึ่งนะฮะหลังจากนั้นมาสักสิบปี ก็ปรากฏว่าช่วงปีสี่ศูนย์สี่หนึ่งเนี่ยนะฮะฟองสบู่แตก ช่วงนั้นผมก็ตัดสินใจฆ่าตัวตาย นะเพราะว่าโอ้โหธุรกิจล้มแรงมากนะฮะก็ตัดสินใจฆ่าตัวตายในขณะที่ตัดสินใจฆ่าตัวตายเนี่ย ภาพของทิตินาถก็ลอยมาเพราะทิตินาถก็เคยเคยล้มละลายเหมือนกันแต่ว่าภาพของทิตินาถไม่ฆ่าตัวตายกลับไปสู้ชีวิตนะฮะแล้วก็สุดท้ายก็คือชีวิตประสบความสำเร็จผมก็มานั่งคิดถึงตัวเองนะฮะ ทิตินาถเป็นผู้หญิงแท้ๆยังไม่คิดฆ่าตัวตายในขณะที่ธุรกิจล้มแต่ผมธุรกิจล้มเนี่ยผมคิดฆ่าตัวตายตอนนั้นก็ปรึกษากันว่าเอ๊ะจะฆ่ายังไงดีจะทำแบบไหนยังไงนะก็ปรากฏว่าเราอยู่วัดมาสิบห้าปีฟังพระเทศทุกวันแทบจะทุกวันเลยนะฮะฟังพระเทศทุกวันแล้วเราก็มีความรู้สึกว่ากูเนี่ยรู้ธรรมะ กูรู้มึงบอกมึงถามเดี๋ยวกูตอบมึงได้หมดอะเจ้า ข้อไหนอะไรยังไงเพราะฟังพระมาสิบห้าปีคิดว่ารู้ธรรมะเอ้ยคนรู้ธรรมะทำไมคิดฆ่าตัวตายวะในเมื่อธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ย สอนให้แก้ปัญหาชีวิตใช่ไหมเรารู้ธรรมะแต่ทำไมคิดฆ่าตัวตาย นะอ๋อเรารู้ธรรมะแต่เราไม่เคยเอามาปฏิบัติเรารู้ธรรมะแต่ไม่เคยเอามาใช้ในชีวิตประจำวันแล้วเราก็มีความรู้สึกว่ามึงจะต้องปฏิบัติธรรมทำไมไม่จำเป็นต้องปฏิบัติธรรมรู้แล้วต้องปฏิบัติทำไมสุดท้ายก็ไปเจอทิตินาถก็เล่าให้ทิตินาถฟังเฮ้ยตอนนี้กูคิดฆ่าตัวตายแล้วเนี่ยธุรกิจเจ๊งอะไรแต่อะไรทิตินาถถามว่าพร้อมหรือยัง ถามพร้อมเรื่องอะไรวะพร้อมที่จะปฏิบัติธรรมหรือยังบอกเออพร้อมละอ้าวถ้าพร้อมไปเลยก็ส่งไปปฏิบัติธรรมแปดวันเจ็ดคืนพอกลับออกมาก็เจริญรอยตามทิตินาถก็คือประสบความสำเร็จในธุรกิจนะ ก็ร่ำรวยตามที่เขาอยากรวยกันเขาอยากมีอะไรผมก็ได้มีเขาอยากได้อะไรผมก็ได้ก็ปรากฏว่าชีวิตก็กลับมาประสบความสำเร็จอีกนะก็เลยมาถามตัวเองว่าเฮ้ยเอ้าเรารู้ธรรมะในอยู่วัดมาสิบห้าปีเนี่ยรู้ทฤษฎีทุกอย่างนะรู้เขาเรียกอะไรอ่ะ รู้ปริยัติทุกอย่าง นะเขาสอนอะไรมาเราไปฟังเรารู้หมดอ้าวแล้วทำไมธรรมะช่วยเราไม่ได้ว่าเวลาเจอวิกฤตทำไมเราคิดฆ่าตัวตายปรากฏว่ารู้แต่ไม่ปฏิบัติเนี่ยไม่มีประโยชน์รู้แล้วเอามาใช้ไม่เป็นไม่เคยเอามาใช้มันไม่มีประโยชน์มันช่วยตัวเองไม่ได้ก็เลยเกิดคำถามขึ้นว่าทำไมต้องปฏิบัติธรรมนะผมผมก็เวลาไปบรรยายธรรมหรือว่าเวลาไปคุยอะไรที่ไหนยังไงเนี่ยคนก็ถามว่าเฮ้ยคุณหนุ่มคิดทำไมต้องปฏิบัติธรรมไม่ต้องปฏิบัติก็ได้อ่านเอาก็รู้เรื่องจะต้องปฏิบัติทำไมไปนั่งหลับตาแปดวันเจ็ดคืนเสียเวลาเปล่าๆอ่านหนังสือเอาก็รู้เรื่องอ่านหนังสือเอาก็เข้าใจก็บอกเมื่อก่อนกูก็คิดแบบมึงเนี่ยกูคิดว่าอ่านหนังสือเอาก็รู้เรื่องฟังพระเทศก็เข้าใจไม่ต้องปฏิบัติธรรมก็ได้แต่วันหนึ่งไอ้ที่กูรู้กูเข้าใจมาสิบห้าปีเนี่ยมันช่วยอะไรกูไม่ได้เลยสุดท้ายกูตัดสินใจฆ่าตัวตายนะตัดสินใจฆ่าตัวตายแล้วสุดท้ายก็คือเฮ้ย รู้แต่ไม่ปฏิบัติไม่มีประโยชน์นะฮะรู้ต้องเอามาปฏิบัติมันถึงจะแก้ปัญหาเราได้นะพอหลังจากไปปฏิบัติเสร็จแล้วก็มีคนมาถามว่าเฮ้ยคุณสมคิดทำไมต้องต้อง ปฏิบัติธรรมผมว่าเฮ้ยการแก้การปฏิบัติธรรมเนี่ยมันจะช่วยแก้ปัญหาชีวิตได้เวลาคุณเจอวิกฤตเจอความหนักหนาสาหัสที่มันเป็นปัญหาที่เป็นวิกฤตของชีวิตแล้วมันจะช่วยคุณได้ตอนนั้นเขาบอกเฮ้ยตอนนี้กูยังไม่มีปัญหาเดี๋ยวรอกูมีปัญหาก่อนค่อยค่อยปฏิบัติก็ได้ผมก็ถามมันว่าแล้วมึงจะทันไหมเนี่ย มึงมึงเคยเจอไอ้คนที่รอให้มีปัญหาแล้วปฏิบัติเนี่ยมึงเคยเจอไหมมันบอกไม่เคยเจอกูจะชี้ให้มึงดูว่ามันอยู่ที่ไหนในคุกเนี่ยทั้งหมดเลยที่มันอยู่ในคุกเนี่ยมันกะว่าเดี๋ยวกูมีปัญหาก่อนกูค่อยปฏิบัติก็ได้แต่พอมีปัญหาปุ๊บเนี่ยมันมันมันยั้งไม่ทันนึกออกไหมลงมือไปแล้วซัดไปแล้วแล้วก็ไปนอนอยู่ในคุกนั่นแหละดีนะดวงตา ทีแรกจะไปเยี่ยมในคุกแล้วพอดียั้งทันนะไม่งั้นเจอกันในคุกแล้ว นะฮะแล้วบางคนเนี่ยเวลามาถามผมเฮ้ยคุณสมคิดทำไมต้องปฏิบัติธรรมเฮ้ยปฏิบัติธรรมแล้วมันช่วยเรื่องบุญกุศลมันจะทำให้ชาติหน้าเราไปเกิดในภพชาติที่ดีขึ้นเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวกูแก่ก่อนค่อยค่อยปฏิบัติธรรมก็ได้นะเพราะถ้าต้องไปใช้กันภพหน้าชาติหน้าเดี๋ยวแก่ก็ทำทัน ผมก็ถามว่าและอะไรเป็นเอ่อเอ่ออะไรทำให้มึงมั่นใจว่ามึงจะอยู่จนแก่ มึงเคยเห็นไหมแม่งฆ่าตัวตายตั้งแต่อายุสิบสี่ สิบห้า สิบเจ็ด สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดแม่งฆ่าตัวตายกันหมดแล้วยังไม่ทันแก่เลยแล้วภพหน้ามันจะไปเกิดเป็นอะไรวะนะนะฮะมันจะไปเกิดเป็นอะไรเพราะฉะนั้นคำถามที่ผมถามก็คือว่าทำไมต้องปฏิบัติธรรมนะฮะแล้วควรปฏิบัติธรรมเมื่อไหร่รอให้ให้มีปัญหาก่อนดีไหมรอให้แก่ก่อนดีไหมนะฮะเพราะฉะนั้นถ้ารอให้มีปัญหาก็ไปเจอกันในคุกนะครับถ้ารอให้แก่ก็คือไปเจอกันชาติหน้าเพราะว่าเวลามีปัญหาคุณคุณคิดไม่ทันแล้วว่าจะรอให้แก่มันฆ่าตัวตายไปแล้วเพราะฉะนั้นคำถามเนี้ยอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะครับแล้วก็หลวงพี่เอกชัยก็จะตอบให้ทราบเพราะฉะนั้นพออ่านหนังสือเล่มนี้เสร็จจะได้ไปแนะนำได้นะฮะคือก่อนจะแนะนำคนอื่นเนี่ยแนะนำตัวเองก่อนว่าทำไมกูต้องปฏิบัติธรรมนะครับก็นมัสการหลวงพี่แค่นี้ครับ
จริงๆแล้วมีมีมีหลายครั้งนะที่คุณสมคิดไปบรรยายแล้วเขาก็อย่างเงี้ยเขาก็ไปอย่างเงี้ย จะให้เขาเปลี่ยนกี่ชุดวูดดี้ให้ไปทำรายการบอกให้ไปเปลี่ยนชุดเขาก็เข้าไปเปลี่ยนออกมาก็เป็นชุดเดิมเพราะเพราะอีตานี่มีชุดนี้ชุดเดียว มีแบบเดียวแต่มีหลายชุด มีคนหนึ่งเขียนคอมเมนต์ว่าพระอาจารย์วิทยากรดี แต่แต่งตัวใช้ไม่ได้ ไม่ได้ว่าคุณสมคิดนะแต่บอกว่าพระอาจารย์ให้เขามาพูดมาบรรยายไม่ได้ให้พวกเรามาดูการแต่งตัว เราต้องมองให้ลึกมากกว่าตรงนั้นนะอันนี้เขาเป็นอย่างนั้นซึ่งพระอาจารย์ก็ยังยอมรับได้เลยแล้วทำไมพวกเราที่เป็นผู้ฟังถึงจะรับไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งปัญหาทุกวันนี้ที่เกิดขึ้นมาก็คือว่าเรามักจะคบกับใครคนใดคนหนึ่งในมุมมองที่เราอยากจะให้เขาเป็นเหมือน เหมือนกับใจที่เราปรารถนา ปัญหามันเลยเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย นะวันนี้เราลองเปลี่ยนใหม่เราลองเรียนรู้ใครบางคนเนี่ย ไม่ต้องคนข้างนอกนะเริ่มจากพ่อแม่พี่น้องหรือคนใกล้ๆในแบบที่เขาเป็นของเขาแต่เราสามารถยอมรับเขาได้ไม่ใช่หมายถึงว่าเขาร้ายก็ปล่อยให้เขาร้ายนะแต่วันนี้ปัญหาส่วนใหญ่คือใจเราเนี่ย ไม่ยอมรับกับเรื่องเรื่องนั้นเมื่อใจเรายอมรับได้แล้วเราไม่เป็นทุกข์แล้วอย่างที่สองเราค่อยหาวิธีจัดการจะหลอกมาปฏิบัติธรรมดีไหมจะมีกุศโลบายยังไงที่ท้ายที่สุดแล้วเขาก็สามารถปรับเปลี่ยนนิสัยเหมือนกับที่เมื่อก่อนครั้งหนึ่งที่เรา ไม่เป็นอ่ะ นะเพราะนั้นนี่นี่ถึงเป็นสิ่งสำคัญจริงๆนะสาธุให้คุณสมคิด